เอา
อ่ะ ห่างหายไปหลายมือครับผม หลายเว้นบ่ค่อยได้ยามแน่ทั้งบ่ค่อยถือก อ่า ปลาคอสามตัวครับปลาเข็งตัวหนึ่ง
หนึ่งสอง
เออปลาเข็งสองตายตัวหนึ่ง ใส่สวยๆครับโอ้กำลังพอดีเลยเนี่ยใส่นี่
โอเคเลย
โอ้ สวัสดีครับผม มายามรอบครับเมื่อนี้
สวัสดีครับ
เบิ้ง <laughs> ผ่านนัดใส่ไว้ ลงไปดู ดากเงื่องเพ้อเว่อเลยครับ ว่าสิมายามแต่มือเศร้านี่ บ่ได้มา
สิแย่งมาหันละ
ติดภารกิจอยู่ จักสิยั่งบ่ อู้ห้อยมันทุ่งไหม
นี่เนาะ
อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่งห้อยมันทุ่งครับนะ เด้อ ห้อยมันทุ่งขึ้นมาทุ่งรอบแล้ว เอาดูสิตัวใหญ่ปานใด เอ๊บ
เออ
โอ้มาแล้วครับ เออสวยๆครับผม อ่าใส่สวยๆครับ
เปลี่ยนมองเปลี่ยนมองนี่
เอา อึ๊บ ผ่านนัดใหญ่มาไหมครับใหญ่มาจากเหมือนกัน นี่เอามาใส่นี่ ใส่ถุงกันครับ ประมาณแปดเก้าขีดครับตัวนี้ โอ้น่าอึ้งตึงว่ะ อ๋อ หนึ่งที่ส่วนนี้แหละ มาซอมังหน้าครับผม ขันโมมาเลยกับ เมื่อนั้นหลังอยู่นี่ จักผู้ใดมา มันดิ้นออกได้หรือว่าคนมาเอากับว่าจักครับ แบบง่ามันย่านไปเลย เมื่อนั้นบ่ได้มายามหลายมือหลาย ง่าย่านออกไปเลย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับนี่ ให้แน่อยู่ครับโอ้นะ ใส่สวยๆครับ ประมาณ แปดเก้าขีด เดี๋ยวใส่ถุงกันครับ อึ๊บ อ่าใส่ถุง ครับ เอา ชบ อึ๊บ
เสียงตายไม่หรอก
เออเสียงป่าอยู่ดอกพระเจ้าครับ มันไผมันมันครับผม เอ๊บ ตัวนี้ติดแต่มือเศร้าแต่มือคืนหมุนอะไรบุครับขี่ใส่โผมันนั่น มันเลี้ยงแล้วแสดงมันติดโดน อ่ะเดี๋ยวผมเอามัดดักรอจะข้าวก่อนให้ผ้านัดใส่ขึ้นครับ
เจ็ดแปดขีด
ถุงชิ้นถุงมือ อ่ะ อีกอย่างหนึ่ง ที่นี่เห็นปะ
นั่นนี่ก็คือ ดังยนดังอุ๊บ
<laughs> อีกอย่างหนึ่งครับ มิด ซีรีครับผม
ต้อยต้อย
บ่เป็นหยังครับ เอานัดใส่กับขึ้นไว้ โอ้หลังของผมกับมิด หึแม่นบ่ แม่นมันมิดบ่นี่ หรือว่าผมปกบ่ดีบ่หรือ หรือว่าผมปกบ่ดีบ่ เอ้ยเดี๋ยวนะครับ โอ้ย มาอยู่ครับโอ้ยแต้มหนึ่ง เออหนึ่งแต้ม แต้มสองแล้วครับ เอาเขาให้อยู่ครับ อ่ะ มันหมาน มันหมานครับมือนี้
ผมว่านี่ก็ห้วยทุ่งคักแต่เนี่ย
พวกน่ะดิ้นดาวๆอยู่พวกน่ะ จะเอาใส่ถุงไงนะ โอ้มือนี้หมานอยู่ครับมือนี้ส่งคือครับส่งคือ เดี๋ยวแกะถุงให้พานนัดใส่กันครับ เดี๋ยวหันหลังพุ่นบ่ถือเดี๋ยวค่อยไปย้ายมาสุบคือจังของนัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอแกะถุงกัน เออ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ใส่สวยๆครับ ไหน
อ้วนตึบ
อ่ะวันตับ ที่แรกนึกว่า <coughs> รอบอันนี้ อ่ะเดี๋ยวใส่ขึ้นไหมครับเป็นลังต่อไป ทายเข่าอยู่คว้างครับโอ้นะให้ทางกบกระเดาเริ่มเลี้ยงแล้ว เห็นปะ
ซุ่ม
ซุ่ม
อืม อืม
อ๋อ โอ้มือสั่น ซุ่มคักเริ่มเลี้ยงแล้วครับ ไก่พอได้เกี่ยวแล้ว
ดอกอันนี้คือดอกใหญ่
แม่
ต้นเป็นแต่ใหญ่
อืม
กระดาษดับเบิลเอ
ผู้ก็เริ่มแห้ง หน้าเลี้ยง อยู่ใส่ละลัง
เฮ้ยน้ำกระเพื่อมวะ
หืม
หึ จากเปียก
เปียกวะ
เปียก เอาลงเลยสั่นปะเนี่ย
<laughs> แม่นบ่คือเป็นมิด โอ้ยมิดซีรี นั่นแหละ ว้า โอ้ยปลาเข็งครับผม ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ดิ เดี๋ยว โยนไปให้พันนัดก่อน ไปจับเอาเลย
หมานคือเก่าล่ะครับ
เอ๊ะโอ้โอ้ เลือดเตียก เดี๋ยวเด้อ อึ๊บเอา เสี้ยนปล่อยปลาได้นี่ครับสายาเอ๊ะ มันนั่น นี่ข้างขางเนาะอือ เออ เอาบีบแน่นๆครับ ดึงไปเลยบ่
นึก
เออดึงไปให้พันนั้นเลยครับ
ว่ามันส่ำสี่นิ้วนี่ล่ะ ปลาเข็ง ใหญ่คัก เบิ่งสามนิ้วดู ใหญ่คักใหญ่แน่ ส่ำฝ่ามือพอดีเลย
อะไรแกทุ่งไหน มือนี่ส่งมาแน่ๆครับ โลกกลัวปะเนี่ยนี่ นักอุ่นต้นนี่ไหม
อึบ
ปากมือบ่
เช็ดดากคือเก่าแล้วครับ แต่ว่ารอบซุมนั้นยากยากลงมาเป็นตื้นวะ เออมันตื้นเนาะ
มันตื่นเลย หันว่าซุปใบหมองไหม
ปลาใหญ่มันบ่เออมันเป็นมัน
แต่ว่าก็เสียดายหมองหันยานคนเอามาซุปใบนะซุป ก็จะว่ากับ
เอาลงมาอีกจักหน่อยปลามันสิมาสวบปลา
เออ
ซิวไง
เออ
น้ำมันตื้นอะไรมัน
ว่าคือปวดใช่ปะปักมือ สุดปานนั้นปีกล้วยปีนั้น
แห้งจังเลย
โอ้ปวด สามหลังสุดท้ายครับผม หลังนี้พานัดใส่ไว้สิมานบ่
มา
เย็นยศไหมอ่ะ
ทางนี้ทำเลบ่เหมาะแล้ว
เริ่มตื่นแล้ว เบาเรื่องครับผม บ่เป็นไร เอาบกให้ออก
เสียบลงลึกๆลองลอง
อยากได้ซื้อนั่นเนาะแต่ว่ามันเป็นกอไผ่ มันนั่น คิดเหลือง จังซี่บ่ จังซี่ก็ตัวใหญ่ก็สิมาให้อยู่ดอก
ลองเข้าไปในป่าน่ะแม่นบ่
ลองไปทางคุณ
อืม
หันหน้าไปทางคุณเนาะ
อืมเอาลึกๆจังหน่อย ตั้งแต่ตัวนั้นยังร้องมาดอก ยังถือ ปลามันสิมาน้ำลึก
ก็ว่า ใส่น้ำเลิกแล้วได้ตัวใหญ่ ทีเนาะ
อืม
ได้บ่นี่ ไม่แข็ง เอาทีเนาะลองเบิ่ง
อืม
ลองเบิ่งแบบนี้
หึ เสียงปลาสวด
โอ้เปียทางหนู เดี๋ยว โอ้ยมิดแถบุย่างไก่กันบ่มีบ่ได้ยินเสียงหยังเลยโอ้ย โอ้มาอยู่ครับ <laughs> โอ้ยนึกว่าสิมิดแล้วไหม อ่ามันหมานครับมันหมานมือนี้ ช่อนสามตัว บ่ถือ
หัวเลือนเบิด
บ่ถือมา หลายมือแล้วครับ
ปลาเริ่มสิอยู่วังแล้วมีแต่ตัวอ้วน
อืม มันบ่ถือผมก็เล่น ถ่ายไว้อยู่แต่ว่าบ่ได้เอาลงเนาะมันบ่ถือไหมครับจักสิเอา ก็เลยบ่ได้เอาลง เลย ยามถือพุ่นล่ะค่อยสิได้เอาลงครับ หางมือมันก็บ่ได้ครับ หางมือก็บ่หมาน พันนั้นใส่ถุงเดี๋ยวผม ซองมึงหลังนี้กันครับ <laughs> อ่ะมึงหลังนี้กันดูครับ โอ้พุ่นน่ะปลาเข็ง ฟงไปฆ่าอยู่พุ่นน่ะ สิเพิ่งตะข่ายมันพุ่นไหมพุ่นไหม โอ้ยจนแข็งเนาะ โอ้ยเน่าไปนี่มดจ้อตาเบิดละ เน่าไป
มีกินแล้ว
ไม่กินก็ทิ้งเลย หมกหอยเอาป่ะหมกหอย
อืม
นี่หลังนี่ง่ายขึ้นย่านแต่ปะ ย่าน
เอาลงไปลึกๆกว่านี้จักหน่อย
เออ ไปเดี๋ยวผมใส่รอบกลับขึ้นกันครับมาที่นี่ มาครับมาที่นี่กลับบ้านสรุปผลงานเฮา ผลงานมือนี่
เอา
อ่ะ ห่างหายไปหลายมือครับผมหลายเว้นบ่ค่อยได้ยามแน่ทั้งบ่ค่อยถือก อ่า ปลาคอสามตัวครับปลาเข็งตัวหนึ่ง
เสียงสอง
เออปลาเข็งสองตายตัวหนึ่ง ใส่สวยๆครับโอ้กำลังพอดีเลยเนี่ยใส่นี่
โอเคเลย โอ้
ไปครับมาที่นี่กลับบ้านครับผม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ไปครับผมกลับบ้านครับสวัสดีครับ ไป